ครับอรุณสวัสดิ์ เช้า วันพุธแม่นบ่ครับ ที่ยี่สิบหกสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ข้ามยินดีต้อนรับ สู่ช่อง YouTube วิถีชนบทกับลุงมหาครับ อีกเทื่อหนึ่ง เมื่อนี้ฮะสิพาส้มบรรยากาศเศร้าๆครับบ่มีอิหยัง คุยกันไปเรื่อยครับ คุยเล่นกันไป พาส้มพุทธพาสิพา ลงไปย่างเลาะเบิ่งพุ่นละครับเบิ่งนา เบิ่งต้น กล้วยเบิ่ง ผักเบิ่งหญ้า คลายอารมณ์ไปจั่งซั้นล่ะครับ ยามมื้อเช้า เฮ็ดอารมณ์ให้ดีๆครับเฮ็ดอารมณ์ รักษาอารมณ์ดีๆยามมื้อเช้า ให้มันเป็นมื้อที่สดใสครับอ่ะพาพายางเล่นครับบ่มีหยัง นี่แค่ครับผมปลูกแค่ ต้นแค่ อันนี้เป็นเขา นี่นี่ก็แค่ครับข้างในมันก็ใหญ่ ต้นแค่ อันนี้เป็นเขาของหน้า หน้าซ้ายฝั่งนี่ อุ้ย เขาก็ สไตล์ เขานั่นแหละครับ วาน มีแต่หญ้ากับเขาขึ้นปนกันนี่ก็สีดยายาฆ่าหญ้านี่ นี่ยังขิวอื้อๆอยู่ ผมก็จักสิว่าจังไดจักสิเฮ็ดจังไดมันติดของเฮา หาวิธีแก้จักสิแก้จังไดครับเกี่ยวกับยา สารพิษที่เขาที่พวก หน้าข้างกันใส่นี่ กันสิว่าบ่ให้ห้ามเขาใส่มันห้ามบ่ได้เด้ครับ อ่ะสร้างดอกครับ มาว่าเรื่องของเฮา ครับนี่กล้วยกล้วยกับพวกนี้ก็หากระปลูกทั้งนั้นแหละครับกล้วย ก็คิดว่าอาจสิได้ผลอยู่ อันนี้เป็นต้น ข้าวเขียบครับ อันนี้แค่ อันนี้ต้นกล้วย ต้นกล้วย ย่างเลาะเล่นครับ ชะอม ชะอม งามครับ ต้นกล้วย นี่ก็ ข้าวเขียบครับ นี่ก็เขียบ กำลัง กำลัง หากกำลังเดินครับ หากกำลังเดิน ใหญ่ให้อยู่ดอกครับได้กินอยู่ดอก อันนี้พวกกล้วย ฟังอันตรงนี้จะเป็นฟักทอง ฟักทอง นี่ครับหมากหน่อยมัน อันนี้ผม สมเลยนะครับ ผมสมแล้ว เอาดอกตัวผู้สมดอกตัวแม่ครับ อันนี้ผมเอิ้นดอกตัวผู้ครับนี่ อันนี้ผมเอิ้นดอกตัวผู้ นี่ดอกตัวผู้ ดอกหลายครับ ขี้ข้านแต่สิกิน นี่ครับ เออหน่อย แล้วก็สม คือสิติดอยู่แล้วครับ หากสมนะครับ แถวนี้ก็เชื่ออมครับ เชื่ออมงามอยู่ดีครับ อันนี้บักฮุ้ง มะละกอครับอันนี้ ผมก็เลื่อมว่ามันพันธุ์อหย่างพันธุ์ดำเนินพันธุ์ อหย่างพันธุ์ละบุญนี่ครับอัน ดังๆนั่นแหละผมลืมซื้อ ตัวกำลังงามครับกำลังออกช่อออกดอก นี่ มันจะเป็นมากให้กิน <coughs> ย่างเด่นต่อครับ อันนี้ครับ มา ฮุงครับ ปลูกพร้อมกันนะครับกับตัวนี้นี่นี่ ตัวนั้นใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้ขึ้นบ่ทัน ย่างเลาะเล่นซื่อๆเด้อครับเด้อมื้อนี้ ถ้า ย่างเลาะเล่นย่างเบิ่งสวนเบิ่ง นั่นเล่น คลายอารมณ์นี่แหละครับคลายอารมณ์ซื่อๆนี่แหละ ครับให้เบิ่งลองหน่วยอือครับ บ่ทันใหญ่ปานใดดอกครับ สิลงเอียงอีกหลายครับ วันนี้เพียงแค่ เริ่มต้นเท่านั้นเอง ยังอีกหลายอย่างที่สิ เอามาลง ปลูกไปเรื่อยๆครับเฮ็ดถ้าเฮ็ดลักษณะนี้อย่าไปฟ้าวเด้อครับ บ่แม่นหุบลง เทื่อเดียวนี่ ตายแท้ครับจักเสียเงินมาได้ใส่ ค่อยเฮ็ดไปครับ คันเฮ็ดก็เฮ็ดแบบ มีความสุขเด้อครับเด้อ อย่า ให้เจ้าของมีความทุกข์เด้อครับ นี่ผมพาเขามาเบิ่ง บักอือ นี่ บักอือ นี่ครับ นี่บักอือ บักอือ ก็พอได้กินอยู่แล้วครับหลายหน่วยอยู่ นี่ครับ หน่วยหนึ่ง อยู่ในที่ นี่ครับ มักอื้อแล้วครับอยู่ข้าง นี่หน่วยหนึ่งครับใหญ่หน่วยนี่กำลังใหญ่ กำลังใหญ่ ผมว่าสิเก็บพันธุ์ครับ เก็บเป็นพันธุ์ ไว้ขยายพันธุ์ ถ้าผู้ใด ต้องการเมล็ดพันธุ์น้ำผม ก็ ทักมาเด้อครับเด้อ เมล็ดพันธุ์ หมักอื้อหรือว่าฟักทองที่ผมปลูกนี่แหละที่ให้เบิ้งนั่นแหละครับ อันนี้เป็นสระครับ ปล่อยปลาหลายเติบอยู่ครับแปดพันกว่าตัว มื้อนี้บ่ทันเกีย มีปลา เน้นสามพันโตปลากระบอกปลาหัวแขกอีกสามพันโต แล้วก็ปลาตะเพียนครับสองพันให้นี่ บรรยากาศครับ กำลังสดชื่น มื้อนี้ตะเวนบ่ขึ้นครับนี่คือฝั่งตะวันออกเพราะว่ามันมีเมฆปกคลุม อาจจะมีฝนมากครับปลายเดือนน้ำเฮานี่อาจจะเป็นวันที่ยี่สิบแปด อันนั้นระวังนะครับเด้อฝนฟ้าอากาศ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ แม่น้ำใกล้ๆห้วยใหญ่ๆที่มันมีน้ำหลากก็ระวังนะครับ ซุมื้อนี่ธรรมศาสตร์มันคาดคะเนอิหยังบ่ได้เด้ครับ คาดคะเนยาก นี่แหละครับ ที่เป็นแปลงนาของผม ครับ เขานี่เขาเขาเหนียวครับ เขาเอิ้นว่าเขา ยังเกาะ เกาะคอเตี้ยครับ ผม ก็บ่เคยไอ้ไอ้ใส่ดอกบ่เคยดำเอาเกาะคอเตี้ยมาดำดอก เพราะว่ามันคักก็เลยทดลองเบิ่งครับ อันนี้เป็นล้านบวบ <laughs> คือสิได้กินอยู่ดอกครับ คิดว่า ครับย่างส้มไปเรื่อยๆครับ บ่ได้มีสาระหยังหลายเด้อครับเด้อ ถ้ายางส้มเล่น ขันเบิ่งกับเบิ่งเพื่อนๆครับ สิตีส้มอีหยังกะ ตีส้มมาได้ครับคอมเมนต์มาได้ เออ นี่แหละครับผมจะ เฮ็ด เก็บเมล็ดพันธุ์มัน ดังนั้นถ้าผู้ใดสนใจครับบัดหาผมเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้ กล้วยครับ อันนี้กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า นี่กล้วยน้ำว้า <coughs> คู่นี่มันจะมีกล้วยอันนั้นพร้อมแล้วครับคู่นี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง มันจะมีกล้วยหอมทองพร้อมนี่กล้วยหอมทองต้นนี้คือกล้วยหอมทองครับ กำลัง กำลังขึ้น สีสันกำลังงามเลย อันนี้กล้วย ท่านี่อ่องหรือว่ากล้วยน้ำว้านั่นแหละครับ อันนี้ก็กล้วยน้ำว้า นี่แต่ว่าตัวนี้บ่แม่นกล้วยน้ำว้า ต้นนี้ ต้นนี้เป็น กล้วย หอมทองครับ กำลังงามครับ หนอกำลังแท่งขึ้น เดี๋ยวจะลองขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ ชะอมมี มีทุก คู่หั่นล่ะครับ ผมยังพันได้ตัดแต่งมันอยู่ ชะอม มักอื้อทั้งนั้นครับ <laughs> พี่แต่เครือครับ เป็นแต่ดอก หมากบ่เป็น มัน ยอดมันครับมันเป็นน้ำยอดยอดมันตั้ง อันนี้ก็กล้วยหอมทองครับนี่ กำลังงามอยู่เลยครับงามเลย กำลังใหญ่ นี่ครับ อันนี้ก็กล้วยหอมทองครับ งามอยู่เลยครับ นี่ก็กล้วยหอมทองครับ นี่ กล้วยหอมทอง ผมว่า ต้นงามอยู่เลยครับ มีหน่อแท่งขึ้นมาแล้ว หน่อหนึ่ง นี่ชะอม อันนี้ คู่หน้าผมครับ ทางในนี่มีเบิดครับเคยพายางเข้าไปเลาะบ้างแล้วคลิปแรก มี เครือฟักทองมีชะอมมีข่ามีตะไคร้ มี กล้วยมีถั่วฝักยาว อยู่ในเนี่ย มีถั่วลิสง เอ่อ เผือกก็มี เมื่อนี้สิไปทางนี้ พายางเลาะบนเขาครับ เขาที่ปลูกไว้ นี่ครับแปลงนี้เป็น ที่ผมเฮ็ดอีกแปลงหนึ่งครับ นี่แหละแปลงนี้ แปลงนั่นสองแปลง เป็นข้าวเหนียวครับ ที่ว่านั่นแหละครับเขาเอิ้นเขาเขากอคอเตี้ย ผมเห็นเบื้องเขากอคักๆเออบ่แมนครับกอเข่ามันเขากอ นี่เห็นเบื้องกอเข่า งาม นี่ครับงามอยู่เด้ กำลังแตกกอครับ อันนี้ดำเอาครับ ดำเอา เอาผมเปรียบให้เปรียบเทียบเบื้องดำกับหวาน นี่หวานของเขาหวาน มันจะมีหญ้า หลายบางมองก็มีหญ้าบางมองก็มีหญ้าหน่อยบางมองมีหญ้าหลายครับ เขาเอาอันนั้นมาตัดเมื่อวานนี่ เครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าออกเมื่อวานนี่เขาตัด ลงไปตัดอยู่กลางให้หน้าผม ดำ มันสิดูแลหญ้าง่ายครับ ดูแล หญ้าดูแล นี่แหละครับเป็นทุ่งนา พุ่นครับทุ่งนา เป็นทุ่งนาใหญ่เติบครับ ข้างล่างผมมันจะเป็นที่ลุ่มครับ แต่ฝนตกหนักๆมันจะมีน้ำหลากอยู่ข้างใต้พุ่น บางปีมันสิท่วมขึ้นมาฮอดพี่แหละครับแต่ว่าโดนๆเทื่อหนึ่ง <coughs> นี่ครับเขา หญ้าก็มีแน่ครับ มีแน่จังหน่อยอยู่ ต้องดกต้องถอนมันออก ไม่นะครับครับผู้ใดได้เข้ามาเบิงก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่แวะเข้ามาชม ก็อย่าลืมถ้าแวะเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมครับช่วยกด Subscribe ช่วยกด แชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้นะครับเด้อเดี๋ยว ปัญหาผมมาคิดหน้า มันจะได้แจ้งเตือนให้ได้เบิ่งได้ทันทีครับ อาจจะบ่มีสาระอิหยัง หลายดอกครับเป็นการ ย่างเล่นผ่อนคลายอารมณ์ซื่อๆดอกครับ บ่ต้อง ยามมื้อเช้า อากาศดีๆสูดอากาศดีๆแต่ว่าคันสิว่าดีก็จักสิว่าจังใดครับข้างหน้าหน้าข้างนี้เขา ฉีดยา ฆ่าหญ้า ดังนั้นมื้อนี้ ก็ คงสิ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เทื่อหน้าจังคลิปหน้าจังจังค่อย พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม